ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดของ Kobelco SK25 นะครับผมคันนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผม ครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมฝั่งนี้ก็มีอีกหลายคันนะครับ แล้วข้างในก็อีกหลายคันเช่นเดียวกันนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับเป็นรถขุดของ Kobelco SK25 นะครับผมคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับ มีใบมีดดันนะครับ บุ้งกีเป็นบุ้งกีใหม่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล3สูบนะครับ เป็นเครื่องของยันมานะครับผมเป็นเครื่องไดเรกแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับคันนี้จะเป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับผมและ control จะเป็น control สั้นแล้วนะครับ control อยู่ข้างๆแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนะครับบุ้งกีเปลี่ยนให้เป็นบุ้งกีใหม่แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะมีลาย piping ให้ด้วยนะครับ หรือลายแยกนั่นเองนะครับผม ก็คือลูกค้าไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 265,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม แน่นทุกจุดนะครับผม ทำงานค่อนข้างไวนะครับ ปั๊มนิ้ว control สั้นแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับผม ไม่มีแรงดีเลยนะครับ บูมก็แรงดีนะครับผม น้ำก็แรงดีนะครับ บุ้งกีก็แรงดีนะครับผม ตรงนี้บูมทำงานปกตินะครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับผม เครื่องแน่นเลยครับสำหรับคันนี้ครับ ตัวเดินปกตินะครับ เครื่องไม่โหลดนะครับผม